No more you know.
Potatismos
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นุชอยู่ที่ทำงานนะคะกำลังพักเที่ยงอยู่ค่ะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยอยากเข้ามาทักทายทุกคนนะคะ คิดถึงคิดถึง ตอนนี้นุชมีเพื่อนเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะ นั่งอยู่ยังอยู่ฝั่งตรงข้ามกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มีใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่ทำงานนะคะกำลังพักเที่ยงอยู่ นั่งกินข้าวอยู่นะคะ พักเที่ยงอยู่ค่ะทุกคน เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้นุช มีเวลาพักจากที่ทำงานนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ พักเที่ยง ตอนนี้นุชกินข้าวเสร็จไปแล้วนุชเหลือยี่สิบนาทีนะคะ ทุกคน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ มีใครอยากรู้จักเพื่อนที่ทำงานนุชไหม หนุ่มฟิลิปปินส์ <laughs> ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ นั่งเขินอยู่หลังกล้อง นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนุชนี่แหละ เดี๋ยวนุชจะให้ดูเด้อ ปอซ่า say hello
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นไหม เพื่อนนุช เพื่อนนุช ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายคักอีหลี สวัสดีค่ะทุกคน เออ สวัสดีพิมพ์ชนก ฉันพักเที่ยงอยู่ไง <laughs> พักเที่ยงอยู่ ก็เลยออกมาไลฟ์คุยกับประชาชนก่อนหืม แม่ Don't disturb him wait <laughs> ทุกคนนุชมีเพื่อนน่ะหล่อมากเลย ใครเป็นสาวๆต้องรีบมานะ เพื่อนนุชเป็นฝรั่งหล่อมากทุกคน เขาอ่ะชอบผู้หญิงไทย เขาอยากเขาอยากหาแฟนคนไทย <laughs> ขำขำขำ เธอห่อปลาร้าไปให้เพื่อนชิมนำวะซ่าน ฉันเอามาเปิดกระปุกสงสัยตายหากันเมิดทั้งเทอร์มินอลละเธอเอ้ย <laughs> ใครเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นุชมีเวลาคุยอยู่เด้อค่ะ ทุกคน นุชพามาคุยที่ทำงานเลยนะคะ วันนี้ หาเวลายากจริงๆ จะเข้ามาคุยกับทุกคนไลฟ์สดหาเวลายากมาก ทำงานแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะ แล้วก็ไปยิมนุชก็ไม่มีเวลาเนาะ ที่นุชไล่เมื่อวานน่ะ นุชไม่มีเวลา ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับทุกคนเลยนะคะ เนี่ยแหละ ตกงานแน่ว่าสั้น เธออย่าฝ่าให้ฉันตกงานนะโอ้เนาะ ฉันพักเที่ยงอยู่ ฉันไลฟ์ได้ พิมพ์ชนก สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทั้ง เก้าหมื่นแปดพัน คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ หนูพิมพ์หายไปไหน รอสิบเจก นั่งเงียบเลยจ้า <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะป้าอมพร สวัสดีค่ะโฮม มีใครอยากเห็นเพื่อนฝรั่งนุชไหม หล่อมากนะ นาง นางบอกว่านางอยากได้แฟนคน Asian เออ นางว่านาง เอ่อ ผู้ ผู้หญิงไทยทำกับข้าวอร่อยทุกคน หล่อน่าจะบอกให้นะคนนี้ทำงานออฟฟิศนะจะบอกให้
Jag känner ibland
เธอไลฟ์จบฉันจะไลฟ์ต่อปิดท้ายบ้านพักร้อนก่อนกลับไทยโอเคได้เลยฉันมีเวลาฉันมีเวลาไลฟ์อยู่ประมาณยี่สิบนาทีนุชมีเวลาไลฟ์สดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวพอบ่ายโมงนุชก็จะต้องกลับไปทำงานแล้วค่ะ
jag
Ja, det
ก็มาสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ
försäkringen nästa månad.
Ja, januari.
Nästa jul.
Jo.
อย่าเพิ่งให้ฉันตกงานไปเว้ยใจร้ายมากมากินกาแฟด้วยกันค่ะทุกคน
Ja, mina kommer ju.
ตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้วคะตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้ว โอ๊ย
Husförsäkringen
เดี๋ยวเห็นป้ายที่ทำงานเดี๋ยวโดนไล่ออก <laughs> ติดต่อให้ฉันด้วยอยากมีคนดูแลวัดซ่านเธอจะเอาสักกี่คนก็ได้นะพิมพ์ชนก
varje månad.
Då var alltid januari, februari,
สวัสดีค่ะคุณสม
då hade man ju
สมทรงนุชอ่านชื่อถูกไหม
brev.
สวัสดีค่ะคุณสมทรงนะคะหมายถึงเอาปลาร้าไปเปิดอ๋อโอเค
Sen började de
อายุหกสิบห้าเขาจะเอาไปเลี้ยงบ่
ju nästan bara
<laughs> เอาไม่แน่นะคะเขาบอกคนชอบทำกับข้าวอร่อยนะคะเขาไม่ได้บอกว่าคนสวยหรือว่าคนไม่สวย
Varje år för alla med.
Live.
ห้าสี่สิบเจ็ดอ๋อห้าโมงสี่สิบเจ็ด
YouTube live.
<laughs> ไม่ไม่ไม่ not have so much time <laughs> สวัสดีค่ะคุณนุชสวัสดีค่ะคุณจันยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมกับนุชนะตอนนี้นุชนั่งกินขนมอยู่แล้วก็กาแฟ
Saken om man bara. Nej, jag måste gå ner sen.
เขามาคุยกันได้นะคะนุชก็เข้ามาทักทายทุกคนนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้นุชมีเวลาเนาะวันนี้เดี๋ยวนุชเลิกงานนุชจะเข้ายิมอีกแล้วแต่นุชคงไม่ได้ไล่ที่ยิมนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันดึกไปนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยน้องอ้อนทำอะไรอยู่ครับลูกัสเดี๋ยวลูกัสบอก
Jävla länge.
ลูกัสอายุเท่าไหร่แล้วหืมเห็นลูกัสมาเม้นหาอ้อนตลอดเลยลูกัสอยู่สวีเดนไหมลูกัสอยู่ สวีเดนหรือเปล่า
Ah, nej. Hello.
ตอนนี้น้องอ้อนไปโรงเรียนค่ะน้องอ้อนไปโรงเรียนนะคะอ้อนจะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์บางทีก็มีฝึกงานนะคะอืมแอบชอบน้องอ้อนแน่เลยเนี่ยลูกัสดูน้องนุชไปเก็บเห็ดกับน้องวันสนุกมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในช่องของวันนะคะวันจะทำแบบว่าเป็นแบบกรุ๊ปเก็บเห็ดสามสาวหาป่าแตกจะได้ดูทุกคลิปของทุกคนเลยนะคะทั้งของพิมพ์ทั้งของพิมพ์ไลฟ์ YouTube คอมคอมไม่กี่เหนื่อยไหมคะคุณนุชไม่เหนื่อยค่ะที่ทำงานนุชนุชสบายมากเลยทุกคนงานนุชไม่หนักนะคะทำความสะอาดไปเรื่อยเปื่อยสวัสดีค่ะคุณนุชสวัสดีค่ะคุณฟักทอง
Han har
สวัสดีค่ะ
massor med fans.
<laughs>
Jättemånga fans.
Hey, hello.
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ทั้งเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแสนอ้าวทำไมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวใครมีอะไรจะถามนุชถามนุชได้ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครมีอะไรจะคุยกันก็คุยกันเว้ยจะแรปแล้วเด้อรีบคุยมาก นุชมีเวลาอีกประมาณห้าสิบ สิบห้า สิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวนุชจะไปทำงานต่อแล้วค่ะ ชอบค่ะคุณนุชเก่งมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณจันยา คุณจันยาอายุเท่าไหร่แล้วคะ นุชจะได้เลือกถูกเป็นพี่นุชไหม
Kolla, kolla Robban.
Va?
Ska vi dela?
น้องนุชคนเก่งมากจ้ะขอบคุณมากๆค่ะพี่นิชา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนุชกินข้าวอร่อยไหมคะ วันนี้น่ะนุชน่ะห่อไอ้ผัดหน่อไม้มากินแบบว่าแรงมากเลยนุชเอามาใส่ตู้ไมโครเวฟนะคะ แล้วนุชก็อบเกรงใจพนักงานที่ทำงานมากเลยค่ะ นี่ขนาดเกรงใจนะนั่งไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย มันเป็นเวลาว่างของนุชนะคะ นุชก็เลยมานั่งคุยได้นะทุกคน ถ้าทำงานกันไล่ต่อไม่ได้นะคะ ห้าสิบหกค่ะ อ๋อ สวัสดี ค่ะ
Ja, den i kylen annars där nere kan vi ta en.
พี่จันยาเนาะ
Eller?
Ska dricka den.
โรบัน
Say,
คอม
say hi, Robban. Say hi to our friends.
<laughs> โรบัน I I say you look you very handsome people wanna see you
Ja, thanks.
<laughs>
I can't, they can see me in Thailand.
Uh, how they gonna see you then?
I when I go.
They're not gonna see you.
Just want to say hi.
I have a lot of woman subscriber. <laughs> คุยเล่นคุยเล่น เรียกยายก็ได้ โอเคค่ะคุณยายให้หนูเรียกยายเนาะค่ะคุณยายจันยาขอบคุณมากๆนะคะ
Robban. Leo, Leo, Robban.
ที่มาติดตาม เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ชิน ชินอะไรพิมพ์ชนก
Mister Roger. Leo.
ชินอะไรพิมพ์ชนก ชินนี่อย่างวะเห็ดที่ส่งมาให้ป้าทำลาบอร่อยมากๆช็อกโกแลตก็อร่อยขอบใจนะลูก ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณป้าอำพรชอบเอ่อขอบคุณที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ แล้วนุชก็ไม่แน่ใจนะจริงๆอะนุชตั้งใจว่าเอ่อเดือนตุลานุชจะกลับนุชจะกลับไทยเดือนตุลานะคะ ทุกคนนุชจะบินวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะ กับเจอรี่นะคะ เดี๋ยวนุชจะมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะเอ่อนุชกับเจอรี่มี plan ที่เอ่อจะไปแต่งงานนะคะ ทุกคนจะไปแต่งงานนะคะ เดือนตุลานี้นะคะเอ่อแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันนะคะ วันที่แน่ชัดยังไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าวันไหนนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะนุชอยากหาเห็ดแล้วก็เก็บอบแห้งอ่ะไปฝากทุกคนเดือนตุลาคม แต่ว่าเห็ดป่าแถวบ้านนุชน่ะเหมือนเหมือนของพิมพ์แหละค่ะแห้งมากทุกคนไม่มีเห็ดให้เก็บเลยนะคะ นุชยังไม่ได้อบเห็ดสักดอกเลยนะคะ ที่นุชตั้งใจไว้ว่าจะไปฝากทุกคนเดือนตุลาเนาะนุชยังไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่มีเลย ป่าแถวสต็อกโฮล์มแห้งมาก แต่ว่าที่เนี่ยฝนมันกำลังตกนะคะฝนกำลังตกก็ค่อยเดี๋ยวนุชจะเช็คอีกอีกที่หนึ่งว่าเออมันจะมีเห็ดให้นุชเก็บหรือเปล่านะคะอู้ โอ้ยนุชเพิ่งเห็น สวัสดีค่ะพี่อ้อม พี่อ้อม สวัสดีค่ะอาชริยพรเศรษฐกุลนุชจำชื่อได้แล้วเด้อพี่อ้อม กลิ่นปลาแดกกลิ่นอาหารไทยเออแมนอีหลีจ้ะเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณดวงคุณพิมพ์อ๋อตอนนี้เขาทักทายกันแล้วเธอก็สวัสดีค่ะ คุณฟักทองไทยนะคะ <coughs> คุณฟักทองไทยนี่มีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมคะนุชยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวนุชว่างๆนุชจะนุชจะเข้าไปดูนะคะ ถ้าไม่มีช่อง YouTube ก็ขอบคุณเอ่อเดี๋ยวนะคะ นุชลืมอ่านเม่นทุกคน มาหาฉันที่ร้านกาแฟด้วย อ๋อ ให้ฉันไปหาเธอที่ร้านกาแฟใช่ไหม ฉันจะมีเวลาปลีกวิเวกไหมล่ะเธอเอ้ยพิมพ์ชนก เวลาฉันสองอาทิตย์น่ะ ไปออกเอ่อไปเดือนตุลาคมนี่มีเวลาแค่สองอาทิตย์นะคะ หลายอย่างมากเลยที่จะต้องทำอยากไปเหมือนกันพิมพ์ชนกอยากไปเห็นร้านกาแฟเธออะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะเธอเอ้ยสวัสดีทุกๆคนด้วยเด้อค่ะ โชว์หน้าหนุ่มฟิลิปปินส์อีกรอบนึง
Mm.
ฮัลโหล
Hello. Hi, everybody.
เพื่อนนุชเองค่ะน่ารัก I say you are nice I say you are nice เพื่อนนุชเอง
Every every Asia.
เพื่อนนุชเองค่ะ คนฟิลิปปินส์นะน่ารัก
Nice.
ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาพัทยาใกล้มาก เออ เอ่อ วางแผนว่าจะไปเกาะช้างกันเธอ ว่าจะไปเกาะช้าง อาจจะไปทางแบบเกาะช้างทางตราดทางเกาะกูดอะสวัสดีค่ะ คุณพี่หนุ่ยสวัสดีค่ะพี่หนุ่ยสวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ นุชคุยไปด้วย นุชก็มองนาฬิกาไปด้วย บอกเพื่อนทัวร์ด้วยฉันโสดวะซานเพื่อนอายกล้องนะคะ เขาอายกล้องเข้าไปแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวเธอเจอฉันที่ประเทศไทยเขาว่าจะกับใครจะไปเจอเขาที่ประเทศไทยไม่เปิดตัว น้องพิมพ์ พี่อ้อม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มากินกาแฟกันนุชเด้อ วันนี้นุชก็มาคุยจิปาถะนะคะ ทุกคน อีกประมาณหกอาทิตย์นุชก็จะกลับไทยแล้วค่ะ ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นุชกลับกับเจอรี่นะคะ Do you wanna say something to Thai people?
What?
Do you wanna say something to Thai people?
I know I bet
I love Thai food.
I love that.
อืมเพื่อนนุชเป็นคนฟิลิปปินส์นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ
Hey, you go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่โมน สวัสดีค่ะพี่โมน
Yeah.
Lite på att man klarar det.
Oh,
Oh.
you wanna say hi to her? Hi.
<laughs> He not even wanna say hi to me. You think he gonna say hi to the camera?
Hello.
No. <laughs> Camera.
Hi.
No cameras.
No camera. Swedish Swedish people are very much about camera.
Hi.
I'm hiding my identity.
Ah. <laughs>
What for lunch today, Gonzales?
Today is uh, beef,
ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปอยู่นานไหมคะน้องนุช
Angus beef, and uh,
ขอโทษด้วยค่ะนุชกินไปด้วยนุชพูดไปด้วย
Coca-Cola.
นุชจะกลับไทยสองอาทิตย์ค่ะทุกคนสองอาทิตย์ค่ะ planning ว่าจะไปเกาะช้างค่ะ ไปทำเอ่อไปจัดงานแต่งบนชายหาดทะเลอะไรยังไงค่ะ ทุกคนติดตามรอรับชมวิดีโอนะคะ ก็นุชก็ไม่ได้วางแผนว่านุชจะจัดงานใหญ่โตนะคะ ก็จะมีแค่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องแค่นี้ค่ะ แค่เฉพาะครอบครัวนะคะ ทุกคน ก็เจอรี่อะค่ะเขาเป็นคนวางแผนอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็มาให้นุชดูโรงโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่ออะไรอะยังไม่ได้เจาะจงวันที่อะค่ะ ว่าจะแต่งวันไหนนะคะ แต่ว่านุชจะกลับไทยวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาค่ะ สวัสดีค่ะทักทายค่ะ อยู่ตลาดนัดค่ะ โอ้พี่นิ่มพี่นิ่มขายของอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิ่มค่ะ สวัสดีอ่าพี่นิ่มมาจากระยองนะคะ อืม ถ้านุชจำไม่ผิดเนาะนุชเริ่มจะแบบสมองเริ่มป่วงละ ตอนนี้นะคะแอดมินของนุเอ่อของนุชนะคะ ก็คือพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมอัจอัจฉริยาพรนะคะ เศรษฐกุล <laughs> นุชกดให้เป็นแอดมินของนุชตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เป็นคนที่ช่วยสวัสดีแล้วก็ทักทายทุกคนนะคะ เธอต้องชวนฉันไปด้วยนะ โอ้ยพิมพ์ชนก เดี๋ยวฉันรวยก่อนฉันจะพาเธอไปเที่ยวมาลดีฟเลย
Do you have you don't have channel?
ดีใจกับน้องพิมพ์น้อง นุชด้วยค่ะ
Do you have a YouTube channel?
ที่จะ กลับไทย ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่ย ใช่ค่ะน้องนุชเออใช่ค่ะพี่นิ่มสมองหนูยังดีอยู่เนาะ
No.
สวัสดีทั้งคนที่ระยองฮิด้วยนะคะ ฉันจะไปถ่ายคลิปแต่งงานเธอวา ซ่านมาวะพิมพ์ชนก
You say hi.
Alla har det där inne. Vad är det? Det är video.
Yeah. Say hi to
Hi.
Hello everybody.
hi to the Thai Thai people.
Hello everybody.
It's YouTube.
It's YouTube.
Yes.
Okay.
Live.
You're gonna get famous now.
Vad pratar de på?
<laughs>
Vad pratar de på?
It's my friend Mikey.
Thai.
Ja.
Yeah.
Mikey is
What's up? Huh?
What's up, guys?
very very handsome, very handsome man.
Thank you, thank you, you guys.
Hey, Thailand.
Filippinerna. Tack.
Thailand.
Nu
Philippines.
ไปแล้ว
förstår de inte alls varandra.
What happened?
Hello Mikey
No.
Hello.
ไปแล้วเพื่อนนุชทุกคนที่เป็นพนักงานที่เนี่ยจะเป็นเพื่อนนุชกันไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนจริงๆที่ทำงานเนี่ยจนนุชแบบอยู่เหมือนบ้านแล้วนะคะ ทุกคนไหนอะขอพี่พิมพ์ กลับอังคาร
Jag har svårt, jag har svårt på sån här.
นี้แล้วค่ะพี่หนุ่ย สวัสดีจ้ามาจาก
Att, att stå på sån.
ไต้หวันจ้า สวัสดีคนที่ ไต้หวันด้วยนะคะ
Shit, alltså.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
Kan inte.
น้องนุชจำแม่นใช่ใช่ค่ะ
Good.
พี่นิ่มหนูจำพี่นิ่มได้แม่นขึ้นใจเลย ถ้าใครที่มาคอยคอมเมนต์นุช บ่อยๆนะคะนุชจะพยายามจำใส่หัวสมองค่ะ
Ja, bättre på det förut.
Så inte som Jerry.
น้อยๆของนุชนี่แหละ ค่ะ อ่าพี่หนุ่ยสวัสดีค่ะอ๋อพี่สมจิตคนดูก็สวัสดีกันเอง
Jerry.
คุณนุชทำงานเกี่ยวกับอะไรคะนุชทำงานเกี่ยวกับ ขัดส้วมค่ะทุกคน
I skolan jag bara stod på och pratade med Hela skolan. Vi måste testa eller inte.
นุช ทำงานเกี่ยวกับขัดส้วมนะคะทุกคนไม่ใช่ นุชน่ะเป็นพนักงานทำความสะอาด
Jag var så här, nej, home.
ที่ไปรษณีย์นะคะที่ไปรษณีย์นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ที่นุชทำงานที่เนี่ยคือสบายมากๆเลยทุกคนเป็นเพื่อนนุชไปหมดแล้วค่ะพนักงานที่นี่นะคะแบบว่าอยู่แบบเหมือนพี่เหมือนน้องหมดเลย หมูคือหล่อแท้
I must, I must, I must
They say they say Mikey very handsome. <laughs>
Yeah, because he's always, uh,
Yeah, he's he he's not shy he's not shy you know ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไอติมนอนโรงพยาบาลอยากได้หลานคงน่า
he's always smiling, not shy. Yeah. Yeah.
อยากได้หลานคงน่า รักดีใจด้วยจ้าหนูนุชขอบคุณมากค่ะป้าอัมพรเจอรี่อยากมีลูกมากค่ะ
You want? Because he's
นุชนุชกำลังตัดสินใจว่านุชจะปล่อย
the long ball
ให้มีลูกไหมกำลังคุยคุยกันอยู่ค่ะเพราะว่านุชอยู่กับเจอรี่มาสิบปีแล้วนะคะ
basketball player.
ทีเนี้ยนุชยังไม่ปล่อยให้มีลูกเลยแล้วเจอรี่เขาไม่เคยมีแฟนเขาไม่เคยแต่งงานมาก่อนนะคะทุกคนเขาว่าอยากมีลูก สวัสดี ค่ะทุกๆคนสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนเลยจ้าเดี๋ยวพอนุชเดี๋ยวพอนุชไลฟ์จบ
Kanske måste börja. Kanske
นะคะเดี๋ยวทุกคนไป
De ja, jag,
ติดตามดูไลฟ์ สดของพิมพ์
jag hjälper dig liksom.
ชนกนะคะทุกคน Come say hello
Eh, lite mer eh, självförtroende.
say in Philippines
Ah, hello, mabuhay.
hello in Philippines slowly
Mabuhay, ah.
you see yourself in camera
Mabuhay sa inyong lahat.
ฮะ
Mabuhay.
<laughs> Mabuhay
Yes.
เพื่อนนุชบอกว่า Mabuhay Mabuhay Mabuhay
So, uh, mabuhay.
is like สวัสดี
Yeah, like Saudi.
อืม
How about Swedish? Hey,
No, he don't wanna be in camera. He gonna kick my ass.
please,
น้องนุชงานนี้ต้องมาฉลองนางรองด้วยเด้อ
please like and subscribe.
เดี๋ยวนุชพี่พี่สมจิตเดี๋ยวนุชจะรอดูนะคะว่านุชจะได้แวะกลับนางรองไหมนะ คะขากลับ
Jag måste träna.
Oh my god, uh, I have to go, but people keep on writing. I have to go soon.
Please like and subscribe.
Please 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 like and love me. <laughs> วันนี้หนูจะไม่ค่อยว่างมาก นางจะต้องปั๊มลูกทุกวันอวสั้นเว้ยจะไปปั๊มตอนไหนลูกสาวฉันไม่เคยออกจากบ้านเลยเธอ ฉันจะต้องไปหาออกเดทโรแมนติกกับสามีฉันบ้างแล้วมั้ง ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของนุชที่นุชจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบนุชก็ไม่คิดว่าทุกคนจะเข้ามาดูนุชเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะนุชจะ มาอัปเดตนะคะเรื่องเอ่อการกลับไทยของนุชนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมาคอยดูว่าจะมีเอ่อเห็ดอบแห้งไปฝากทุกคนหรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าเดี๋ยวนุชไปเอ่อแต่งงานที่เกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยนุชก็จะมาอัปเดตอัปโหลดเวลาเอ่อวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เพิ่งเข้ามาติดตามค่ะน้องนุชขอบคุณมากๆค่ะ พี่มีพี่ยุพินขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะคะ ที่มาเป็นแอดมินให้นุชนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่หนุ่ยไปซื้อกับข้าวก่อนนะคะ รักน้องนะคะ ดีจ้าคุณยุพินมาช่วยขายของเลยค่ะ พี่อ้อมดวงสวัสดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนนุชต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนุชจะต้องไปทำงานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนุชด้วยนะคะ เดี๋ยวหวังว่าครั้งหน้าที่นุชไลฟ์สดนุชจะมีเวลามาคุยกับทุกคนมากกว่านี้นะคะ วันนี้นุชขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องไปทำงานแล้วนะคะ บ๊ายบาย หมดเวลาพักแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Är du med?
Ja, yes, right.
I have to go work now.